at P A D A K นะครับผม
แอดปะแดกนะคะมีมีแอดมีตัวแอดด้วยนะ
ไลน์เดียวเลยนะครับมีตัว at ด้วยนะครับ add เข้าไปตอนนี้ถ้าทักข้อความไปมันอาจจะมันอาจจะยังไม่มีข้อความตอบกลับ
มันมันอาจจะตอบตอบกลับแบบนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พวกเราเห็นอยู่นะคะก็เข้าไปสั่งกันไว้ได้แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะคะก็
ตอบกลับแบบนั้นไปก่อน อืม ครับเดี๋ยวเข้าไปตอบ ครับผม
นี่แหละทุกคนพวกเราจะไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปแปะสติกเกอร์ต่อจะไปเอ่ยใดตอบไลน์ลูกค้าเอ่ยใดต่อนะคะก็
ครับพรุ่งนี้ ใช่ ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยกันค่ะทุกคนค่ะน้ำปลาร้าปะแดกนะคะเป็นน้ำปลาร้า
ครับ
ต้มสุกปรุงรสแล้วเรียบร้อยนะคะอร่อยมาแล้วนะคะ
นะครับจากพวกเรา
จากพวกเราเน็กมีนนะคะ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่น ขายล็อตแรกขายวันแรกนะคะ
ห้าขวด
ห้าขวด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งไปเลยทั่วประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรนะคะ
ครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของ สองศิลปินนะครับในค่ายดังแกรมมี่นะครับน้องเน็กนฤพลกับ น้องมินมินตราอินทิรานะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็ เปิดร้านอาหารนะครับดังที่ เอฟ ซี ที่ติดตามเพื่อนได้ฮู้จักนะครับอยู่รามอินทราซอยห้านะครับ เป็นร้านขายอาหารอีสานนะครับลาบน้ำตกส้มตำหรือยำอย่างก็แล้วแต่มีหลากหลาย ด้วยสูตรปลาร้าพิเศษซึ่งเพื่อนก็ได้ยี่ห้อมาแล้วนะครับปะแดกนะครับผู้ใดสนใจก็แอดไลน์ไปได้เลยครับเด้อไลน์ P P A แอดก่อนนะครับ at P A D A K นะครับปะแดกนะครับ เพิ่นก็ซีส่งมาให้ฮอดบ้านพุ่นละราคาเท่าใดก็ติดตามเบิ่งในเรื่องราวของทั้งสองนะครับเนาะก็เป็นเรื่องราวที่ดีครับที่ศิลปินในวัยแค่นี้นะครับยี่สิบกว่าๆเนี่ยรู้จัก ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว นอกจากจะเป็นอาชีพนักแสดงแล้วก็ ยังมาประกอบอาชีพเสริมซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ มีรายได้เสริมเข้ามามากมาย นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองทั้งสองศิลปินนะครับที่จะ มักอยากได้หลาย <laughs> ได้น้อยส่ำใดนะครับเนาะ กับผลงานด้านเสียงเพลงถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็สิฮู้จักนะครับเนาะล่าสุดน้องเน็กนฤพลก็ เก็บซ้ำฟ้านะครับในค่ายของแกรมมี่นะครับมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้ไปแล้วสี่ล้านวิวแล้วเนาะอาทิตย์กว่าๆบ่ครับ อาทิตย์กว่าๆสี่ล้านวิวนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับผู้ใดสนใจ อยากฟังก็กดเข้าไปเลยครับเจ็บซ้ำฟ้าก็สิได้ฟังผลงานจากน้องเน็กนฤพลส่วนน้องมิ้นตานะก็มีหลายๆผลงานเพลงคือกัน ที่ อ่า เอฟ ซี หรือท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับหูข่าวเพิ่นก็อาจจะต้องไปติดตามเบิ่งในเพจใน ช่อง YouTube ของทั้งสองท่านนะครับเบิ่ง แต่ที่บ่าวโรจน์นำมาเรื่องราวมาลงในช่องบ่าวโรจน์ก็เนื่องจากว่า ส่วนโตชอบและประทับใจใน การทำมาหากินนะครับเนาะขยักขยัน นอกจากจะทำอาชีพ ศิลปินนักร้องนักแสดงแล้วเออเพื่อนแสดงหนังพร้อมนี้นะครับแสดงละครพร้อมนี้ทั้งสองท่านนะครับ ที่ผ่านมาก็ ใครหลายท่านคงติดตามนะครับเนาะ แล้วก็ เป็นเด็กที่ขยันนะครับถือว่าทั้งสองท่านขยันเป็นคู่รักที่ถือว่าลงตัวในระดับหนึ่งนะครับก็สนับสนุนครับไปติดตามผลงานกันได้ในช่วงนี้ก็จะมีภาพเรื่องราวน่ารักน่ารักมาประกอบกันนะครับขออนุญาตน้องทั้งสองคนนะครับนำภาพน่ารักน่ารักมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับ วันนี้บ่าวโรจน์ก็ขอฝากติดตามนะครับช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโรจน์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้สรรหาคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องต่อไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งความน่ารักน่ารักของทั้งสองเบิ่งนะครับจังใดก็ขอติดตามเบิ่งนะครับผลงานทั้งสองท่านนะครับอยากได้ปลาร้าก็แอดไลน์ไปได้ครับแอดไปได้กับ อ่า พี เอ นะครับ ดี เอ เค นะครับป้าแดกนะครับอ่ะไปเบิ่งความน่ารักน่ารักของทั้งสองท่านต่อครับ
อย่าลืมไปขออย.นะครับ จะได้ขายดียิ่งขึ้น ใช่ค่ะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราไม่ลืม ไม่ไม่ลืมแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ปล่อยเออ
ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันพวกเราก็ค่อยๆทำไปทีละ step อะไรเงี้ยพี่น้อง นะคะ ค่อยๆทำไปทีละ step ตัวนี้ก็ทำแบบโอท็อปไปนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็ทำเอง กรอกก็มากรอกเองอย่างที่บอก กรอกก็มากรอกเอง ปิดฝาทำเอง ทำความสะอาด
แต่ทุกอย่างเราสะอาด
แปะ
จริง ๆ
ถูก
เพราะว่าเราทำกันสองคน
แปะสติกเกอร์เองขายเองนะคะ
เออตอบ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 ไม่ตอบตอบตอบ
นะคะ และทีนี้เนี่ย อยู่ที่การสนับสนุนความเมตตาของพี่น้อง ถึงบอกว่าถ้าอร่อย สั่งต่อแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะ พวกเราจะได้ นำเงินทุนต่างๆนะคะ ไปขยับขยายกิจการนะคะทุกคน
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของสองศิลปินนะครับคู่รักวัยยังหวานวัยยังน้อยอยู่นะครับน้องเน็กนฤพลน้องมีนมินตรานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเนาะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนนะครับที่เรื่องการทำมาหากินและก็เรื่องการการวางตัวนะครับเพราะว่าถือว่าทั้งสองคนเป็นบุคคลสาธารณะนะครับแล้วก็เป็น ตัวแทนของเยาวชนก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ในเรื่องการแสดงศิลปะศิลปินร้องการร้องการรำกับบ่ต้องห่วงเรื่องซุ้มเรื่องเสียงนะครับจังไรก็ฝากไปเบิ่งได้นะครับน้องเน็กนฤพลแล้วก็น้องมินตราอินทรานะครับ เน็กนฤพลก็เจ็บซ้ำฟ้าโอ้ยลองวางไหนเนาะบ่าวรถลองบ่เป็นนะครับเอาจังไรก็ฝากเข้าไปเบิ่งไปติดตามรับชมเรื่องราวดีๆนะครับที่บ่าวโรจน์นำมาเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทั้งที่อยู่ในไทย และก็ที่อยู่ในต่างประเทศรับชมรับฟังในมื้อนี้นะครับ ฝากศิลปินทั้งสองคนไว้ในอ้อมใจพร้อมกับร้านอาหารนะครับอยู่รามอินทราซอยห้าพร้อมกับ ปลาร้าแซ่บปลาแดกนัวนะครับบ่าวโรจน์ยังบ่ทันได้ซิมเด้แต่สิสั่งมาซิมอยู่นะครับขวดละราคาบ่แพงนะครับถือว่ารับประทานได้นะครับราคานี้นะครับเอ้าจังไหนก็ฝากเรื่องราวดีๆนะครับนะไว้มาพบมาเจอกับบ่าวโรจน์ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ